ครับและหลังจากที่เราสร้างทางเดินตรงนี้เรียบร้อยแล้วจากในโปรแกรม Photoshop ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็คือตอนที่ 2 นะครับ ก็คือ ครูจะลองขยายนะครับในส่วนของ ฉากนะครับ Control ลบดูก่อนนะครับ ให้ไปทางด้านขวามือยาวขึ้นนะครับ โดยการไปที่ ตรง Layout Size ตรงนี้นะครับ ครูปรับเพิ่มเป็น สามพัน แล้วกันนะครับ เสร็จแล้ว ความ สูง ปรับเป็น หกร้อย แล้วกันนะครับ สังเกตว่าฉากเราจะ ยาวขึ้นนะครับ แล้วเราก็ลองปรับแต่งนะครับ อันนี้ครูจะลองใช้วิธีการลากมานะครับ ซ้อนทับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี่ก็เรียบร้อยสำหรับการออกแบบ ยังไม่ต้องให้ตกก็ได้นะครับ ไม่ต้องให้ตัวเกมตกก็ได้ แบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมว่า ในการออกแบบเกมนะครับ จุดที่สำคัญอีกจุดหนึ่งก็คือส่วนของการชนนะครับ ตรงนี้ เวลาครู double click เข้าไปนะครับ สังเกตจุดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับที่ครู mark ไว้ตรงนี้ หมายความว่าถ้าเราไม่ mark จุดเนี่ยตัวละครจะสามารถชนตรงนี้ได้นะครับ ขยายออกมาให้ใหญ่ขึ้นหน่อยนึง ให้เห็นชัดนะครับ เราก็พอดจุดลงไปว่าจะให้ตัวละครเนี่ย ขึ้นไปชนตรงไหนได้บ้างนะครับ ตรงนี้ ก็จะเดินผ่านตรงนี้ได้นะครับ ลงมาจนสุดตรงนี้ นี่ก็คือความหมายนะครับ ก็ปิดไป ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วเราจะต้องเป็นคนนำเจ้าตัว ฮีโร่มาทดสอบในการเดินบนทางเดินนี้ก่อนนะครับ เมื่อกี้ ครูสอนให้เราสร้าง sprite sheet จากเจ้าตัวโปรแกรม Banned Story ไปแล้ว ตอนนี้เราจะนำมาใช้ดูนะครับ ให้เรา double click ไปบนพื้นที่ว่างนะครับ เลือกคำว่า Sprite Insert Sprite นะครับ บวกเข้าไป เอาตรงนี้ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ส่วนของ default โปรแกรมขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ default โปรแกรมขึ้นมา ตัวแท็บตรงนี้อยู่ไหนออยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือ animation animation ก็คือส่วนการเคลื่อนไหวนั่นเอง default animation ก็คือเราจะสร้างตัวนี้เป็นท่าต่างๆ นั่นเองนะครับ สมมุติว่าครู rename ตรงนี้นะครับ ครู rename เป็นคำว่า ยืน ยืนนะครับ ยืน ตัวละครที่เราจะมาใส่ในช่องนี้ก็ต้องเป็นท่ายืนทั้งหมดครับ อีกอันนึงครับครูใส่เป็น add animation เป็นคำว่า เดิน อ่าเอาสองท่าก่อนนะครับ ยืนแล้วก็เดิน ในนี้ครูเลือกท่ายืนก่อนครับ ครูคลิกเมาส์ขวานะครับ แล้วก็เลือก import frame เข้ามานะครับ ครูเข้าไปในส่วนของ เมื่อกี้สร้างไว้ไหนเอ่ย ตัวละคร ท่ายืนนะครับ เราก็ไปหาคำว่า standing มีไหม standing นี่ walking นะครับ walking swing ก็คือฟันดาตัวนี้ครับ standing ครับ มีทั้งหมด สาม ท่า กด open ขึ้นมา แล้วลบตรงนี้นะครับ คลิกเมาส์ขวากด delete ไป อันนี้ท่ายืนมาแล้วนะครับ ปิดไปครับ ปุ๊บ มาแล้วครับ ตัวละครยืน ยังไม่เสร็จนะครับ คลิกเข้าไปอีกครับ ตรงนี้ครับ ยืนก็คือเราจะให้เป็นการวนลูปไหม ถ้าเราเลือก yes ก็คือมันจะแสดงท่านี้ซ้ำไปซ้ำมาโดยที่speed การยืนอยู่ที่ ห้า อันนี้ปรับได้นะครับ เป็น ห้า เป็นร้อยแล้วแต่เรา เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับครูปิดไปครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปอีกครับ ท่าเดินบ้างครับ เห็นครับยังไม่มีใช่ไหมท่าเดิน คลิกเมาส์ขวาครับ เลือก import frame ครับ ไปหาท่าเดินมา walking นั่นเอง walking มีอยู่ทั้งหมด สี่ ท่า open เข้ามา แล้วก็คลิกไปที่ layer ศูนย์ไอไม่ใช่ไอ frame ศูนย์แล้วก็ delete ไป แล้วก็ปิดไปครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกมาอีก ปรับ speed เป็น ห้า นี้เป็น yes นะครับ เรามาดูนะครับว่าหลังจากที่เราปรับแล้วเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตัวการ์ตูนตัวนี้นะครับ ครูเลือกไปที่ตัวการ์ตูนตัวนี้เหมือนเดิมตัวฮีโร่นั่นเอง ใส่พฤติกรรมใหม่เป็น อะไรครับ ครั้งที่แล้วแพลตฟอร์ม นะครับ แล้วก็ใส่เป็นแบบ scroll to ให้กล้องตามนั่นเอง แค่นี้ครับ แล้วเราลองไปกด run layout ดู เห็นไหมครับ มันจะ ขยับได้แบบนี้ แต่ว่ายังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้เซตท่ายืนใส่เข้าไป ตัวนี้เราต้องเขียนโปรแกรมเข้าไปคุมนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายอีกทีนึงว่า เราจะเขียนโปรแกรมเข้าไปคุมได้ยังไง นะครับ ปิดไปก่อนนะครับ เราลองมา test อีกอันนึงนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ครูเลื่อนท่าเดินมาไว้ข้างบนครับ บนท่ายืนแล้วครูปิด นะครับ ปิดไป เราลองหันตัวการ์ตูนมาทางด้านนี้ อันนี้หันได้นะครับ flip กลับมานั่นเอง อย่าลืมนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลือกตัวนี้ด้วย ไม่งั้นตัวละครเราจะเน้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมมากไป ให้มัน smooth นะครับการเดิน อ่า ปิดไป แล้วก็ไปลอง run layout ดู ตัวละครเดินแล้วครับ เห็นไหม เดินละ แต่ทำไมเดินแล้วหยุดครับ อ่า ไปดูก่อนเดินแล้วหยุดเพราะอะไร คลิกเข้าไปใหม่ นี่ครับ แอนิเมชันไม่ได้เซตนั่นเอง แล้วก็ปิดไปครับ เห็นไหมครับ เดินแล้วทำไมเดินขึ้นลงขึ้นลง เห็นไหมครับ ทำไมเดินขึ้นลงขึ้นลง อ่าอย่างนี้เราทำแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วไม่หยุดด้วยนะครับ เพราะเรายังไม่ได้เขียนโปรแกรมนั่นเอง อ่าทำไมเดินแล้วขย่มขึ้นลงขึ้นลงเห็นไหมครับ อ่าวิธีการแก้ไขนะครับ เราต้องเข้าไปในส่วนของ ตัวฮีโร่เหมือนเดิมครับ สังเกตท่าแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ท่าที่สองครับ เห็นไหม มันไม่ได้ปรับ มันต้องเท่ากันนะครับ ไม่งั้นมันจะเดินขย่ม อ่าสามครับ นี่แหละครับ เกมกว่าจะออกแบบได้นะครับ อ่าลากมาครับ มันอ้างอิงกับจุด สี่ จุดเวกเตอร์ตรงนี้นะครับ ปิดไปครับ ไปเล่นดูใหม่ เห็นไหมครับ มันจะ smooth ขึ้น นี่เห็นไหม smooth ขึ้น เดินขึ้นได้ เดินลงได้ด้วยนะครับ กระโดดขึ้นได้ไหม กระโดดไปนะครับ แต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้นะครับ ตรงนี้เรา ถึงตอนนี้ก่อนนะครับ ทำแค่นี้เสร็จแล้วเราก็ ไปที่ไฟล์แล้วก็ save as single file ตั้งชื่อไฟล์ เมื่อกี้ครูตั้งชื่อว่า Mario ครูก็เซฟเข้าไป เรียบร้อยครับ แล้วก็อัปโหลดไฟล์นั้นขึ้นเก็บไว้บน Google Drive นะครับสำหรับตอนที่ สอง ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ